สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกันเช่นเคยนะคะกับดิฉันตรีเนตร ด้วยรายการ Natural Energy Fengshui ฮวงจุ้ยพลังธาตุธรรมชาติค่ะ วันนี้เป็นการต่อจากสัปดาห์ที่แล้วหลังจากที่เราเว้นวรรคหายกันมาหลายวันเลยนะคะ ต้องกราบขออภัยจริงๆ เพราะว่าดิฉันเองนั้นช่วงนี้ก็ต้องยอมรับว่าแต่ละท่านแต่ละธุรกิจก็สนใจในเรื่องของวิชาพลังธาตุธรรมชาติก็คือ ถ้าเรียกให้เป็นทันสมัยหน่อยก็บอก Natural Energy Fengshui กันเยอะมาก และดิฉันก็ได้ทำการไปรับเชิญไปวิเคราะห์ในที่ต่างๆในเรื่องของอาถรรพ์พลังงานธาตุนี่แหละค่ะ ซึ่งทุกคนก็บอกว่าโอ้ไม่น่าเชื่อเลยเป็นเรื่องอัศจรรย์มาก เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านผู้ชมคะ เอ่อ การที่เราจะรู้ว่า เอ่อ ในบ้านของเราหรือธุรกิจของเรานั้น หรือออฟฟิศสถานประกอบการจะเป็นโรงงาน ห้องนอน ห้องพัก ห้องเล็กห้องน้อยนะคะว่าเรามีพลังธาตุธรรมชาติ ดินน้ำลมไฟสมดุลหรือไม่อย่างไร อันนี้เราตรวจสอบได้ค่ะท่านผู้ชมคะ แต่ก่อนอื่นดิฉันต้องขออนุญาตเรียนท่านผู้ชมว่าในช่วงภาวะที่เศรษฐกิจกำลังช่วงขาลง และก็กำลังเจอด้วยสถานการณ์ด้วยเหตุการณ์หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโควิด สิบเก้า ที่ยังไม่ยอมวางมือจากมนุษยโลกนะคะ รวมทั้งความคิดเห็นที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม เพราะทุกคนมีสิทธิ์จะคิดได้ แต่การคิดในความเห็นต่างนั้น ถ้าเราเอาความที่แตกต่างที่ดีที่สุดมารวมกัน นั่นแหละค่ะคือสุดยอดเป็นวิชาหนึ่งที่ใช้ในฮวงจุ้ยเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับฮวงจุ้ยที่หลายคนเคยเข้าใจผิดว่า เอ่อ จะแก้ไขก็อาจจะต้องใช้แค่ เอ่อ เรื่องการสังเกต location ต้องมีด้านหน้าเป็นน้ำ ข้างหลังเป็นภูเขา หรือถ้าไม่ได้ตามใจนั้นมีปัญหาอะไรไม่ว่าจะเป็นเสาไฟฟ้าทางสามแพร่ง ก็ถือว่าเป็นพลังอาถรรพ์จะมาพิฆาตนั้น อันนั้นเรื่องจริง แต่การแก้ไขนั้นที่ผ่านมายังเป็นการเข้าใจกันผิดอยู่นะคะท่านผู้ชม เพราะว่าหลายคนก็ไปใช้ในเรื่องการใช้เคล็ดวัตถุ ไม่ว่าจะเป็นการเอาวัตถุที่ตั้งวาง เช่นเสือคาบดาบ เอ่อ หรือโน่นนี่นั่น เอ่อ ซึ่งต้องเสียค่าใช้จ่ายกันมากมาย อันนั้นดิฉันต้องขออนุญาตเรียนว่า อันนั้นมันเป็นความเชื่อและเป็นที่พึ่งทางใจ และถ้าหากว่าท่านมีรายได้พอที่จะนำซื้อสิ่งนั้นมาประดับมือมาตั้งวางได้ ก็ไม่ว่ากันนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ย เอ่อ ทำให้ท่านสบายใจ แต่ถามว่าจะสามารถปรับพลังให้ตรงที่ตรงนั้นที่เสียหายไป ให้มันเกิดความสมดุลได้หรือได้หรือไม่ อย่างเช่นนะคะว่าบางคนก็บอกว่าหน้าบ้านเป็นเสาไฟฟ้า ก็เลยให้เอาเสือคาบดาบมาติดตรงหน้าบ้าน อันนี้ท่านผู้ฟังคะ ท่านผู้ชมคะ ดิฉันตรีเนตรในฐานะเป็นผู้ที่พิสูจน์ในเรื่องของวิชาพลังงานธาตุธรรมชาติดินน้ำลมไฟ และก็อ้างอิงกับความเป็นไปได้การเกิดขึ้นตั้งอยู่และการดับสลายนะท่านผู้ชม ก็ยืนยันได้ว่า เอ่อ การที่จะแก้โดยใช้เคล็ดวัตถุหรือใช้เสือคาบดาบนั้น ไม่สามารถจะแก้ปัญหาเรื่องหม้อแปลงไฟฟ้าที่อยู่หน้าบ้าน หรือเสาไฟฟ้าที่อยู่หน้าบ้านได้ค่ะ การแก้ไขอย่างไรนั้น ไม่สามารถที่จะบอกมาเป็นแพลตฟอร์มหรือเป็น pattern ได้เหมือนกันทุกบ้านค่ะ ต้องไปดูในสถานที่จริงว่า นอกจากมีเสาไฟฟ้าหรือมีหม้อแปลงแล้วนะคะท่านผู้ชม ณ จุดนั้นที่บ้านของแต่ละหลังแต่ละท่านหรือออฟฟิศแต่ละออฟฟิศนั้นมีอะไรร่วมพิฆาตหรือมีอะไรที่จริงๆแล้วมีเขาบอกว่าในในร้ายมีดีในดีมีร้ายเพราะฉะนั้นตรงใกล้ๆเสาไฟฟ้านั้นหรือหม้อแปลงไฟฟ้านั้นอาจจะมีอะไรก็ได้ที่เป็นประโยชน์เป็นพลังที่เกื้อหนุนท่านอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทิศทางเรื่องของตำแหน่งของพลังหรืออื่นๆนะคะท่านผู้ชมและที่สำคัญการแก้ไขของเรานั้นจะต้องไม่ไปทำร้ายบ้านที่อยู่ตรงข้ามหรือบ้านที่อยู่ใกล้เคียงนะคะเพราะเรียกว่าฮวงจุ้ย Natural Energy Fengshui จะถือได้ว่าเป็นฮวงจุ้ยเน้นหลักคุณธรรมและก็อิงหลักของพุทธศาสนาด้วยนะคะแต่จริงๆแล้วคนที่จะแก้ฮวงจุ้ยไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหรือบ้านพักอาศัยห้องนอนหรือการทำอาชีพทั้งหลายก็ตามนะคะไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนที่ เป็นนับถือศาสนาพุทธทุกศาสนาสามารถนำวิชานี้ไปช่วยเหลือตัวเองแก้ไขได้ค่ะแต่ต้องเน้นเรื่องคุณธรรมเท่านั้นเองคุณธรรมก็หมายความว่าให้เกิดประโยชน์กับตัวเองได้แต่ไม่ทำร้ายผู้อื่นอย่างเช่นทางสามแพร่งสี่แพร่งจะเป็นแยกตัว ที ตัว วาย เลยก็แล้วแต่นะคะหลายคนที่ฉันไปพบเห็นมาก็ยังแก้ไขกันโดยการใช้ผิดวิธีหลายคนก็ถูกแนะนำให้เอาเสือคาบดาบส่วนใหญ่จะเจอเสือคาบดาบแล้วก็บางครั้งก็จะเป็นในสิ่งที่ไม่น่าจะเป็นไปได้รวมทั้งบางคนที่ธุรกิจกำลังถดถอยในช่วงขาลงมีหนี้สินล้นพ้นตัวรายได้ที่เคยได้ก็หดหายไปหลายคนก็ไม่ได้ดูว่าเหตุที่เกิดมาจากปัจจัยอะไรถ้าเป็น Natural Energy Fengshui นั้นก่อนที่จะแก้ดิฉันจะต้องให้ดูเรื่องของด้านทางโลกคือด้านการตลาดการบริหารจัดการเรื่องบุคลากรเรื่อง Sweet Smile เรื่องผลิตภัณฑ์หรืออันอื่นๆที่เกี่ยวกับทางโลกทาง marketing ก่อนนะคะถ้าตรงนั้นพร้อมบุคลากรพร้อมนะคะแล้วเราถึงจะมาดูกันว่าพลังที่เกื้อหนุนหรือบ่อนเขาเรียกว่า พิฆาตนะคะหรือว่าทอนพลังมันมีจุดไหนบ้างถ้าสมมติว่าอย่างเช่นบางคนเนี้ยมีปัญหาว่าลูกน้องไม่ซื่อสัตย์หุ้นส่วนไม่ซื่อสัตย์เราต้องไปดูตำแหน่งทิศของการปกป้องคุ้มครองหรือตำแหน่งของบริวารแล้วล่ะค่ะว่ามันมีเสียไหมหรือบางคนครอบครัวเคยรักกันหวานแหววแต่อยู่ๆทำไมทำไมนอนหันหลังให้กันแล้วก็มีการขัดแย้งกันมีการพูดกันได้ไม่ถึงสองประโยคก็ขัดแย้งกันอีกแล้วหน้าก็ไม่อยากจะมองได้ยินเสียงหวานๆเคยฟังกันได้ก็กลับฟังไม่ได้อีกแล้วอันนั้นเราต้องดูแล้วค่ะว่าตำแหน่งด้านความรักความสัมพันธ์ตรงนั้นน่ะมีปัญหาเรื่องพลังธาตุไม่สมดุลหรือไม่ซึ่งเราแก้ได้ค่ะแต่เราต้องค้นหาสาเหตุเพราะฉะนั้น Natural Energy Fengshui ก่อนที่เราจะวิชานี้ไปใช้ไปช่วยเหลือใครเราจะต้องมีการค้นหาเหตุก่อนว่าพลังธาตุดินน้ำลมไฟณจุดนั้นมีปัญหาอะไรหรือไม่แล้วก็พิจารณาควบคู่กับกฎแห่งกรรมเพราะมนุษย์ทุกคนนั้นไม่อาจจะหนีพ้นกฎแห่งกรรมไปได้แต่วิชาฮวงจุ้ย Natural Energy Fengshui นั้นที่สำคัญอีกอันหนึ่งนอกจากคุณธรรมกฎแห่งกรรมแล้วเราเน้นการประหยัด และทำในสิ่งที่เป็นไปได้ ที่สำคัญนะคะ การที่จะทำประสบความสำเร็จได้มากน้อยแค่ไหน นอกจากขึ้นอยู่กับอาจจะช้าหรือเร็ว ขึ้นอยู่กับหนึ่งกฎแห่งกรรม อันที่สองขึ้นอยู่กับความศรัทธา อันที่สามนำไปใช้ถูกต้องตามที่แนะนำตามหลักวิชาหรือไม่ หลายคนนะคะ เอ่อ ไม่มีความศรัทธาแต่ก็ทำไปงั้นแหละ เพราะนั้นพลังก็ไม่เกิดเช่นบางคนมีได้รับการแนะนำให้แก้ไขแล้วก็คิดตลอดเวลาจริงเหรอ เป็นไปได้จริงเหรอ มันจะได้เหรอ อะไรเงี้ย นี่คือความสับสนลังเล คือจิตไม่นิ่งแล้ว พลังก็สับสนว่า เอ๊ะ เราศรัทธาเขาหรือเปล่า เหมือนกับท่านจะวางแผนงานใดๆก็ตามนะคะ อาจจะจะประมูลงานใดๆก็ตาม หากท่านลังเลว่า เอ๊ะ จะเอาไหมเนี่ย จะเอาไหมเนี่ย หรือจะเอาเปล่า ดีไหม เวลาท่านประมูลท่านก็จะเกิดความไม่มั่นใจ มันก็โอกาสที่จะประมูลชนะก็ยากละค่ะ ฉันใดก็ฉันนั้นนะคะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นเรื่องของ Natural Energy Fengshui เนี่ยมีมากเลยค่ะ เราคุยกัน อ่า สิบ ปีก็ไม่จบ ไม่จบนะคะ ขอท่านผู้ฟังที่สนใจอันดับแรกนะคะ ก็ติดตามรายการนี้ไปก่อน ติดตามดิฉันตรีเนตรนะคะว่ามีอะไรบ้าง เพราะ Natural Energy Fengshui จะแบ่งออกเป็นหลายสาขานะคะ อันดับแรกก็คือเป็นเรื่องของ Location อันที่สองเป็นเรื่องของ เอ่อ เขาเรียกพลังธาตุนะคะ อันที่สามก็เรื่องของรูปทรงบ้านต่างๆ แล้วก็ฮวงจุ้ยในใจของผู้ที่จะนำวิชานี้ไปใช้ก็สำคัญนะคะว่าเรามีความศรัทธาแค่ไหน มีคุณธรรมไหม และใช้ถูกต้องไหม และมีการเคารพครูบาอาจารย์ เคารพเจ้าของวิชาบ้างหรือเปล่านะคะ เพราะวิชา Natural Energy Fengshui ของแท้นั้น เราจะให้จะช่วยเหลือคนที่ศรัทธานะคะ แล้วเป้าหมายที่ครูบาอาจารย์ตั้งแต่ดั้งเดิมโบราณกาลหลายพันปีมานั้น เขาถ่ายทอดวิชานี้ แล้วแต่ละคนเป็นฮวงจุ้ยพื้นฐาน และแต่ละคนขึ้นอยู่กับว่าการใช้สมาธิสติหรือปัญญาญาณไปขยายที่เหมือนกับต้นไม้ต้นนี้แหละค่ะท่านผู้ชม คือทุกคนจะได้เหมือนจะได้ก้อนหินอัญมณีมาหนึ่งก้อนจากครูบาอาจารย์นะคะ ให้อัญมณีมาหนึ่งก้อน อาจจะเป็นเพชรอัญมณีที่ได้จากภูผาหลายล้านล้านปีมาคนละหนึ่งก้อน และแต่ละคนเอาไปคิดเอาเองว่าหนึ่งก้อนนั้นคุณจะไปทำอย่างไร เพื่อที่จะต่อยอดเอาให้เกิดประโยชน์มากที่สุดกับตนเองและคนอื่น แต่ไม่ใช่ว่าเอามากอดเอาไว้ แล้วก็ไม่ได้ไปคิดนะคะ ไม่ได้พิจารณาว่าจะเอาก้อนอัญมณีนั้นไปทำอะไรให้มันเกิดเป็นพลังให้เกิดเป็นอาถรรพ์ ซึ่งก็เป็นวิชาหนึ่งนะคะท่านผู้ชม ในวิชา Natural Energy Fengshui มันเป็นวิชาอาถรรพ์อัญมณี อาถรรพ์พลังธาตุ อาถรรพ์ของสี โอ้ยสารพัดอาถรรพ์เลยค่ะ คำว่าอาถรรพ์แสดงว่ามีอำนาจมหัศจรรย์จริงไหมคะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านผู้ชมติดตามรายการนี้โดยดิฉันตรีเนตร Natural Energy Fengshui ต่อไป ถ้าใครฟังแล้วกด subscribe นะคะ แล้วก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ และถือว่าจะทำให้ฉันมีกำลังใจมากขึ้น ที่จะนำสิ่งนี้สละเวลาที่ฉันต้องเดินเดินเดินออกไปสัญจรไปทั่วทุกที่นะคะ ได้สละเวลามาพูดเรื่องนี้ให้กับท่านผู้ชมที่ไม่สามารถจะเดินตามดิฉันไปได้ หรือไม่สามารถที่จะออกไปข้างนอกได้นะคะ ก็มาฟังทาง YouTube นี้นะคะ ทางช่องนี้ เพราะฉะนั้นกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆและกดติดตามนะคะ แล้วก็เพื่อที่ได้ดูมีว่าเออถ้ามีคนติดตามสนใจเยอะๆดิฉันก็จะได้เข้ามาต่อยอดให้เรื่อยๆแล้วก็มากขึ้น เพราะคิดว่าวิชานี้กำลังจะ ฮวงจุ้ยจริงๆกำลังจะสูญหายไปแล้วนะคะแต่ดิฉันจะมาในแนวของนักวิทยาศาสตร์เพราะดิฉันเองนั้นก็มีความรู้จบมาทางด้านสายวิทยาศาสตร์เคมีแล้วก็ทางด้านเศรษฐศาสตร์วิเคราะห์เพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องพิสูจน์แล้วค่ะถึงจะมาเล่าสู่ กันฟังกับท่านผู้ชมและท่านผู้ชมที่มีปัญหาใดๆนะคะก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะอาจจะเข้ามาในคอมเมนต์ตรงนี้ก็ได้หรืออาจจะเข้าไปในเพจ สุริยันจันทราแปดแปดที่จะบอกว่า ดูดวงบ้านด้วยฮวงจุ้ยนี่แหละค่ะเข้าไปพบกับดิฉันในใน inbox ได้หรือจะไปในเพจสุริยันจันทราแปดแปดตอบปัญหาฮวงจุ้ยวิทยาศาสตร์ด้วยอาจารย์ตรีเนตรหรืออยากจะรับฟังเสียงในทุกวันเสาร์สะดวกในเสาร์ช่วงเช้านะคะประมาณ ช่วงท้ายของรายการตอน เก้าโมงถึงประมาณ สิบโมงวันเสาร์นะคะทางช่องตชด เอ เอ็ม ห้าร้อยเจ็ดสิบหก วิภาวดีรังสิตนะคะก็จะมีให้แนวทางจากคำถามที่ท่านผู้ผู้ฟังท่านผู้ชมอาจจะถามเข้ามาว่าฮวงจุ้ยอย่างนี้เป็นยังไงมันเกิดอะไรขึ้นไหมไปเจอมาแล้วถามได้นะคะยินดีตอบให้ฟังในรายการเป็นวิทยาทานกับท่านอื่นด้วยนะคะสำหรับท่านที่มีปัญหาส่วนตัวก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ในเพจนะคะว่าหรือแต่ถ้าเกิดที่มันหนักหนาสาหัสเช่นท่านที่เป็นเจ้าของอ่าธุรกิจอสังหาริมทรัพย์อันนี้ช่วงนี้ดิฉันเห็นใจมากและดิฉันก็ค่อนข้างจะเหนื่อยมากเลยนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรมีความสุขใจที่ได้เดินทางไปให้คำแนะนำกับท่านผู้ชมที่เป็นเจ้าของธุรกิจ อสังหาริมทรัพย์ช่วงนี้มีปัญหามากไม่ว่าจะเป็นเพราะว่าเกิดจาก เกิดจากคือว่าภาวะเศรษฐกิจในช่วงนี้เป็นช่วงขาลงและทุกคนมีรายได้ถดถอยบางคนก็ตกงานและบางคนก็เคยกู้เพื่อนกู้ธนาคารนะคะผ่อนชำระหนี้ในเมื่อตกงานหรือรายได้ลดลงหรืออาจจะต้องทำงานแบบหาเช้ากินค่ำคืองานประจำไม่มีแล้วการที่จะผ่อนชำระหนี้แบบเดิมนั้นก็ไม่สามารถจะทำได้แล้วเพราะฉะนั้นบางทีอาจจะต้องพักชำระหนี้หรือถ้าตกงานนี่ยิ่งแย่หรือถ้าหัวหน้าครอบครัวตกงานไหนจะลูกไหนจะภรรยาไหนจะอุ้ยไหนจะพ่อแม่ที่แก่ชราหรือจะเป็นคนป่วยติดเตียงนะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นรายได้ตรงนี้หลายคนที่เคยฝันอาจจะดาวบ้านเอาไว้ก็อาจจะถูกผ่อนบ้านไม่สำเร็จก็ถูกยึดบ้านนะคะแล้วเจ้าของธุรกิจอุตส่าห์ทำบ้านไว้อย่างสวยงามว่ามีช่วงหนึ่งที่ช่วงน้ำท่วมก็จะมีอพาร์ตเมนต์คอนโดมากมายโอ้โหตอนนั้นสร้างแทบไม่ทันเลยนะคะแต่มาตอนนี้ถึงอยากจะได้ยังไงก็ขายยากแม้บางคนจะใช้แผนโปรโมชั่นการตลาดว่าให้อยู่ก่อนผ่อนทีหลังหรืออยู่ไปสองปีฟรีๆไม่คิดค่าเช่าใดๆทั้งสิ้นก็ยังหาผู้ที่จะเข้ามาอยู่ในโครงการเรานะยากมากบางคนก็ซื้อบ้านแถมทองคำบางคนก็ซื้อบ้านแถมรถก็ยังไม่ work เพราะนั้นท่านผู้ชมคะ สิ่งทุกอย่างที่เป็นปัญหาในมุมมองของดิฉันตรีเนตร Natural Energy Fengshui ทุกอย่างมีอาถรรพ์ของพลังช่วยได้ค่ะแต่นั่นคือท่านต้องมีความศรัทธาคือฮวงจุ้ยในใจต้องมีคุณธรรมและก็มองโลกในแง่บวกไม่คิดที่ว่าจะเอากำไรแต่ฝ่ายเดียวนะคะแล้ววิชาเนี่ยของพลังธรรมชาติก็จะช่วยท่านท่านไม่ทำร้ายพลังธาตุธรรมชาติไม่ทำร้ายพลังงานชีวิตของคนอื่นพลังก็จะช่วยท่านค่ะเพียงแต่ว่าขอให้ท่านเปิดใจ นะคะ แล้วก็จะดูว่าทำอย่างไรเพื่อที่จะให้คนที่พอจะมีรายได้บ้างนะคะ ที่เราปลูกสร้างไว้แล้ว ให้เขาเข้ามาแล้วอยากเข้ามาเช่า หรืออาจจะมีรายได้พอจะมาผ่อนซื้อไม่ใช่ขับรถและผ่านเลยไป ทั้งที่เราขายบ้านราคาของเรานั้น ราคาก็ไม่แพงนะคะ แล้วก็อยู่ในคนก็ผ่านทุกวัน ทำไม ทำไม คนทำท่าเหมือนจะซื้อแต่ไม่ซื้อนะคะ บางบางท่านก็ตอนนี้ขายที่ดินเปล่าในราคาที่ถูกมาก ก็ไม่มีคนซื้อทำอย่างไรนะคะ Natural Energy Fengshui โดยดิฉันตรีเนตร พร้อมจะให้คำตอบแก่ทุกท่านได้ค่ะ แล้วก็จะบอกแก่ทุกท่านว่าในแต่ละสัปดาห์นั้น ดิฉันจะเอาแต่ละคำถามที่ได้เจอมา เอ่อ แล้วก็ปัญหาที่เจอมาด้วยประสบการณ์ตัวเอง รวมทั้งคำถามของท่านจากเพจจากบ็อกซ์จากโทรศัพท์นะคะ ทั้งหลายมาเล่าสู่กันฟังและก็ตอบให้กับทุกท่านได้รับทราบ ยังไงก็ถ้าสนใจรายการนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดิฉันตรีเนตรนะคะ เอ่อ เขาเรียกที่ได้ฉายาว่า เอ่อ เจ้าแม่แห่งพลังนะคะ จะได้มีเวลาหรือมีกำลังใจมาถ่ายทอดวิชานี้ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเพื่อจะได้นำไปช่วยเหลือตัวเอง หรืออาจจะได้มาเรียนรู้กับดิฉันตรีเนตรนะคะ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมสนใจนะคะ อนาคตติดต่อไปเรื่อยๆดิฉันอาจจะมีการจัดคลาสพิเศษบรรยายให้ฟังฟรีก็ได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะคะสำหรับวันนี้สมควรแก่เวลาแล้ว เราพบกันในเอ่อ อี พี ต่อไปนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข และก็อย่าก้าวล่วงพลังงานธาตุธรรมชาตินะเพราะตอนนี้พลังงานกำลังลุกเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องลมเรื่องน้ำ ท่านผู้ชมประมาทไม่ได้นะคะ ตอนนี้น้ำกำลังมาแล้วค่ะ จะมาลักษณะพายุ แล้วก็ก็เรียกน้ำรอการระบาย ถ้าตรงไหนเป็นที่ต่ำมันก็กว่าจะรอระบายมันก็นานนะคะ และตรงไหนต่ำกว่าก็จะไปอีก แล้วถ้าเกิดมีฝนกระหน่ำลงมาไม่ด้วย ไม่ว่าจะเป็นพายุใดก็ตามท่านผู้ชมคะ นั่นแหละจะถูกพิฆาตจากพลังธาตุน้ำ ซึ่งน่าเป็นห่วงมาก เอาไว้คลิปหน้านะคะ อันนี้ฉันจะมาพูดถึงว่าถ้าน้ำมาก่อนน้ำมา เราจะใช้พลังงานธาตุธรรมชาติอย่างไร มาแก้อาถรรพ์พลังธาตุน้ำที่จะมาทำร้ายเรา เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมอย่าลืมติดตามกันคราวหน้านะคะ การแก้อาถรรพ์พลังของธาตุน้ำ เราใช้พลังธาตุอื่นมาแก้อย่างไร แล้วพบกันคราวหน้านะขอท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ